Rowdy, shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
โอเคนะครับ หลังจากที่ที่เมื่อกี้ อยู่ดีวิดีโอก็ตัดไปเองนะครับ ไม่รู้ทำไมนะฮะ ก็
ก็สำหรับของเขานะครับ
ก็มาแสบบ้องหูต่อนะฮะไอ้ไม่ได้แสบบ้องหูดิ
<laughs> ลองดู
แสบแสบประสาทนะฮะ หลังที่หล่นหล่นเอาหล่นเอานะฮะ ก็ดูจากเมื่อกี้ได้นะครับ นี่มาละครั้งหนึ่ง
ใครอยากรู้ก็ไปดูดูดูของเขานะครับ
<laughs> มาละครั้งหนึ่ง
ไม่ต้องดูของผม ของผมไม่มี
เออของเขาก็วิดีโอเสีย
เอ้ย มาแล้วครับเสียงแรก
<laughs> ศพแรกมาแล้วครับ
จบแรกเลย
เออมาแข่งกันเมื่อไหร่ว่าว่าใครหล่นน้อยสุดชนะไป เอาว่าเอาว่า
เออ นับนับจำนวนครั้งคลิปที่แล้วได้ป่ะ
เออไม่อันอันอันนี้ไม่เกี่ยว
โอ้
เอาลาก่อนมาลาก่อยงั้นงั้นเริ่มเลยนะเริ่มทุกคนเริ่มจากศูนย์หมดเลยนะ
หนึ่งสองสาม
โอเคเริ่มเปิดการ
เริ่ม แข่งขันนะครับ
แข่งขัน <laughs> ในไก่ในไก่ อย่างจะเล่นเนาะ ว้า <coughs> มาละ
ไปละหนึ่ง
หนึ่งละหนึ่งคะแนนละ หนึ่งคะแนนนี่
ผมมาถึงแล้วนะ
หมายถึงตายนะครับเอางั้นเอาไปลบหนึ่งแล้วกัน
งั้นผมเป็นธรรมการให้นะครับ
เอ้ยลบหนึ่งด้วยมันแหลก
เอาลบหนึ่งลบหนึ่ง
ก็ก๊อตจะเกาหัวทำไมเนี่ยมันแหลก
มันเกี่ยวเนี่ย
มันเกี่ยวไหม
ลบหนึ่งแล้วครับตอนนี้ อุ้ยไปแล้วครับหนึ่งคนไม่ใช่เป็นหนึ่งคนโอ้ย
เออผมต้องลง
แอมมาแรงครับแอมมาแรง
เอื้อ
กรรมการแล้ว
น่าจะใช่นะ
<laughs> นั่นเนี่ย
ยังยังยังไม่ตาย
ใกล้ใช่ไหมครับ
เออ อีกนิดอีกนิดเกมเกมต้องใจเย็นๆเป็นการแข่งขันแล้วแล้วถ้าคนแพ้ทำอะไรคนแพ้ทำอะไร
คนแพ้ต้องโดดลงไปรอบหนึ่ง
เอ้ยไม่เอามันไอ้นี่ไป
ผมแมวของแบบ
มันไอ้นี่ไปนี่เกินไป
คนแพ้หาแมปต่อไปมาเล่น
ไม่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 มันเบาเกินเบาเกิน
ผมแพ้ขายบ้าน
เอ่อ คนแพ้เผาทิ้ง
เออเออเอ้ย
พ่อมด
อันนั้นแบบมันแบบเหมือนเป็นให้ความสะใจอะ คนแพ้ให้ความสะใจคนแพ้
เอางี้ไหมล่ะครับ
เอางี้ไหมล่ะ
ไม่ไม่ให้คนที่แพ้โดนเผาพร้อมพ่อมด
ให้ให้ทรมานตามไปด้วย
เข้าใจไหม เออให้โดนเผาพร้อมพ่อมด
เอาเหรอ
เอา
โอ้โห
ผมแพ้เปิดมัดเอาปืน
โอเค
เฮ้ยไม่ดีมั้ง
ยิง
เฮ้ยมันมันเบาเกิน
มา คุณแพ้แล้วครับคุณ
ลบสอง
คุณแพ้แล้วครับ
ลบสองแล้วยังไม่แพ้
จะโดนเผาไปพร้อมพ่อมดเลย
ต้องให้จบกันดิ
เอ้ยโอ้โหกำลังจะขึ้นเลย
โอ้ไปแล้วไม่กลับมาโนไปไล่ก่อน
ล่วงมาคุณล่วงมา
เดี๋ยวมา
ไม่ล่วงเราถึงแล้วเราถึงแล้ว
โอ้ อ่ะ
ถึงแล้ว
มาถึงกันหมดแล้วครับ
โอ้โห
เฮ้ย
ผม
เอาไฟแช็กมาป่ะ
ไม่
ก๊อตไฟแช็กมาป่ะ
เออไม่
โอ้
หูเกือบล่วง
เพิ่งตกไปเองนี่
ถ้า
ถ้าเรากลับไปเอาไฟแช็กนี่เราโดนเผาพร้อมพ่อมดแน่
เอาเดี๋ยวดิเอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เราโดนเผาพร้อมพ่อมดแน่
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เอาแน่ใจอ่ะผมพอหมดอ่ะ
ฮะเออ
ผมพอหมดอ่ะ
ให้คนนั้นน่ะไปยืนอยู่หน้าพ่อมดแล้วให้คนที่
กลับมา
ชนะเผา
โอ้โห
กลับมา
โอ้ก๊อตนี่ก็เล่นรถ
ผมโดนแน่เลย
<laughs>
skin เท่ๆไปหมดเลย เท่สำหรับผมนะสำหรับผมนะสำหรับหลายๆคนโอ้ยหล่นแค่นี้ <laughs> เกือบผมลบสองใช่ไหม
รถเข็นให้หน่อย
เอาลบสอง
เราลบหนึ่ง
กลับให้ด้วยนะครับ
เออเออใช่พูดผิดคน
<laughs> ตกลาง
ก๊อตดศูนย์เอาเข็นดีๆดิเออ
ก็อดศูนย์นะฮะณจุดนี้
เออ เฮ้ยแต่เหมือนนั่งได้สองคนนะ
คนเดียว
พอมาขึ้นว่าขี่
อันนั้นมันเรือ
เอากลับมาด้วยนะครับอย่าลืม
โอเคได้ครับ
เออตรงนี้มีอยู่สองอันครับ เฮ้ยผมจะถึงแล้ว วันนี้ผมยังไงผมก็ต้องชนะ
ตีที่ตายดีครับ
เฮ้ยใจเย็นเอ้ยต้องต้องหล่นต้องหล่นต้องหล่น
คุณคุณจะเอารถ คุณจะเอารถไฟปะ
เอาครับส่งมาด่วน
นะ
โอเคครับผมกำลังส่งไปครับ
เงี้ยว
<laughs> วิ่งมาใช่ไหมครับ
แล้วคุณจะไปไหนอะ
อันนี้ครับรถไฟคุณ
<laughs>
เอาไป
โอ้โห
เอาไปโอ้ย
อ้าว
ไปละ
ฮะ อะไร อะไร
เดินเอารถไฟไปให้ก๊อตไม่ยอมขึ้นแล้วขึ้นมาเอง
โอ้ เราต้องไปตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปถึงตรงนู่น
อ่ารอด้วย
อ่ะเอาคืนละเอาดีๆละ
อ้า
เอาไป
ก่อนครับ
เอาลบสาม
<laughs> ลบสามโถ
ก๊อตจะถึงแล้วไม่ต้องเดินกลับไปแล้ว เราจะตามญี่ปุ่นมาเนี่ย
ลบสามนี่
กดเตียงมาด้วยสิครับคุณเตียงมาด้วยครับ
ถือว่าเยอะ <laughs> ฮะ
คุณคุณคุณเตียงมาด้วยครับ
โอเค
ตรงนี้ตอนเช้าเลยตอนดึกอะดีๆก่อน
เช้าไอ้แป้งไหนตอนเนี่ย
ฮะ
อันนี้อันนี้เหรอครับ
เอ้ยถ้าถ้าขุดเตียงก็ไปเกิดตรงนู้นดิ
ก็ใช่ไง
ไม่ใช่ไง
อย่าเสี่ยงดีกว่า
ก็อย่าอย่าตายอ่ะ
โห
เฮ้ย โอ้โห
แอมแอมกลับมาดิแอมกลับมาดิ
เกือบ ไม่เป็นไร
<laughs> เอ้ยแอมแอมกลับมาเอาเตียง
มา ฮะ
สำคัญสำคัญเตียงอะ
ไอ้ก๊อตไปเอาเตียงอะก๊อตเป็นคนเสนอโปรเจกต์อะ
อะไรเหรอ
<laughs> โปรเจกต์อะไร
โปรเจกต์อะไรอะ
อ่าก็ได้ก็ได้
เออก๊อตไปเอาไป
เฮ้ยเกือบล่วงอ่ะนั่นยันล่วงแล้ว
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะถ้าตายไปจะเก็บยังไงล่ะ
ถ้าตายเออเตียงก็ร่วงไปเลยนะ
ก็ใช่ไง
เออแล้วใครจะจะเสี่ยงเหรอ
ก็ แอมแอมอ่ะ
เออแอมเซฟสุดแล้ว
เออแน่ใจ
แอมอะอะไรเก่งสุดแล้วปากอเนี่ย
ได้อะไรอุ่นๆเลยเนี่ย
นั่นไงก้อนลบสอง อุ้ยลบสี่ เฮ้ยโอ้ลบสี่จู
ลบสี่
โอ้โห
ลบสี่
อุ้ยเกิดการแข่งขันเกิดขึ้น
อ่าลาก่อนครับผมไปละ
ต้องใช้ความพยายามครับของแต่ละคน
โอ้ยตีละ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ลบสี่แล้วเราจะกลับไปดีๆหรือว่าจะล่วงดี
เออแกไอ้กลับไปด้วยน้ำตา
น้ำปลา
เอ๊ะ
ซีอิ๊ว
ลบสี่ลบลบสามลบสองเอ้ยลบสี่ลบสองลบสองเออ
นอ ผมเยอะสุดแล้วโดนอีกแล้ว
ลบ
โอ
อ้าวเฮ้ยลบ้สาม
ย โอ้ย ลดลงเรื่อยๆเลย
อ่ะ อ่ะเราลบสามเนี่ย
โอ้โหลบสามอ่ะใช่เหรอ
ลบสาม
อะไรดีครับ
อ๋อ ผมลบห้า ไม่ว่ายังไงผมจะไม่หยุด
ลบสาม
<laughs>
ลบหก เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยลบสี่พร้อมเตียง
เอาเอา
เอาเตียง
ลบลบสี่พร้อมเตียง
เอาเตียงมาเยอะ
ไม่เลยด้วยนะเกิดที่ไหน
โอ้โห
ลบ ลบสี่พร้อมกับเตียง
ออกเข้าใหม่ โอ้โหเอ้ยลบสี่พร้อมเตียง
เตียงไปแล้วนะครับตอนนี้
เออ
เอ้ยลบลบอีกสองลบอีกสอง
เออไม่เกี่ยว
เอ้ยเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
ลบลบหนึ่งพอเตียงเตียงเท่ากับหนึ่ง
เฮ้ยสอง
เฮ้ยเออเตียงแล้วหนึ่ง
เตียงเท่ากับลบห้า
ฮะ
ลบลบ
ลบห้าแล้วเอาเท่าแล้วเท่าแล้วเท่าผมแล้ว
ลบหก
เท่าผมอ่ะ
เออ
น่าเยอะแล้ว
ไม่ญี่ปุ่นอ่ะลบหก
เอา
เฮ้ยผมลืมไปแล้วผมเท่าไหร่
ลบสี่ลบห้าลบหก
โอ้ยโอ้ยล่วง
อ่ะลบเจ็ดลบ
เอ้ยไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยว
ถ้าไม่มีเสียงเอื้อมาแล้ว
โอ้
ลบเจ็ดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวต้องติดตามชมกันนะครับว่า
ใครจะเผา
ใครจะเป็นคนโดนเผาพร้อมกับแมปนี้
เตียงไปพร้อมกับลบสี่ไอ้ลบห้า
ลบห้าแล้วใช่ไหมมีคนเท่าผมแล้วเย่
โอ้ทำไมกันไม่มาเลย
ก็เท่าไหร่ละก็ลบเท่าไหร่ละ
ลบสามลบสี่
ก่อนลบสี่เราลบห้า
โอ้ยโอ้ย
เออคุณคุณญี่ปุ่นมาโดดก่อนเลย
โอ้ยผมจะตายแล้วเลยหนึ่งดวงท้าย
ลบห้าอุ้ยลบหก
เอ้ย มีคนว่ากับผมแล้ว
เท่ากัน
ฮะเออใช่ลืมไป
เท่ากัน โอ้ยเดินใหม่
เออดื่มใหม่
ลาก่อนนะฮะทุกคน
ลาก่อย <laughs> ตรงนี้ค่อยๆลงนะฮะ ตรงนี้ต้องค่อยๆลงไม่งั้นอาจคุณอาจจะมีสิทธิ์ตายได้
คุณอาจจะลบหนึ่ง
อาจจะเพิ่มอีกลบหนึ่งก็ได้
อาจจะบวกลบหนึ่งก็ได้
เอ้ยเกือบล่วงอีกแล้ว
ทำไมเสียงมันแปลกๆครับ
นี่แหละเสียง
ก๊อตอยู่ไหนเนี่ย
เวลาตื่นเต้น
ชนะจบแล้วครับ
อ่ะจบแล้ว
จบแล้วใช่ไหมโอเคจบแล้ว
ลบเจ็ด
โอ้โห
น่าจะเตรียมมาให้ผมนะครับ
ลบหกลบเจ็ด
คุณน่าจะเตรียมมาให้ผมนะครับ
เออก็ก๊อตบอกเอามาให้เราอ่ะ
ยัง
แต่ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
อุ้ยอุ้ยขึ้นไปขึ้นไป
เออไม่แน่ ลบเจ็ดละ
โอ้โหลบเจ็ดลบหกลบหนึ่งไอ้ลบสามดิ
ลบสี่
อ่ะสี่เหรอ
ลงไปขุดบันไดทั่วแมปเลยครับ
สี่ห้าเจ็ด
ฮะ สี่ห้าเจ็ดโอ้โหมัน เอาเอางี้ไม่ได้ใครถึงสิบก่อนแพ้
สี่สี่หกเจ็ดเออไม่ใช่สี่ห้าเจ็ด
ใครใครใครถึงสิบแพ้ล่ะ
เอาดิ
อ่า ผมนี่แหละคนแรก <laughs> ไม่ต้องไปอ้าที่ไหน
อ่าเรายืนรออยู่ตรงเนี้ยไปเลย
งั้น งั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมา
เอาออกลบห้าครับ
ฮะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาลงมาครับ
เฮ้ยก่อนลบเก้าแล้ว
ไอ้อะไร
ลบเก้า ลบเก้าแล้วครับลบเก้าแล้ว
ยัง ถ้าเข้าใหม่แล้วก๊อตไปเกิดตรงนั้นนะ
ถึงงั้นจบก่อนจบคลิป
I wanna play it back, we never carry on. I wanna bring it back, we never carry on. Save this somehow, save this somehow. Only thing I lose. We carry on, we are coming to the end. We carry on, we are coming to the end. I know it's me, I could be one for million. I never trust anything to survive. Oh no, that's all I'll be alright.